โอ้ยอ๋อนี่เขาไม่ได้ใส่เป็นก้านใช่ไหมคะ
บอลไม่เป็นก็บอกดิบอลทำให้อ่ะพอแล้วพอแล้ว
อ่า
ฝามาปิดได้เลย ใส่ทีหลังเดี๋ยวมัน นิ่มหมด อย่างหิวเลยอะพูดถึงน้องลายน้องลายนี่รักษาไงหาย
ติดปากเลยน่ากิน
ไอ้เหี้ยไปขายของได้ไงวะ
น้ำจิ้มอร่อยบอล
น้ำจิ้มอร่อยมันก็กินน้ำจิ้มไปอย่างเดียวเลยดีวะบอล
หรอ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เป็นไงวันนี้
เช้าไปนิดนึงเอาใหม่ได้ไหม โอเคขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ CEO นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านแซ่บสุดใจ
ร้านแซ่บสุดใจ
สุดใจ
เฮ้ยอันนั้นพี่ปูละพี่ปูมาว่ะ
อ๋อพี่ปู ก็ร้านแซ่บสุดใจนะคะอยู่ในซอยทองหล่อ 9เนาะไปจอดรถที่เอก็ได้แล้วก็เดินข้ามมานิดเดียวก็ได้เดี๋ยวมาดูอาหารกันพี่ต้อมว่าเป็นยังไง
แต่คือเมนูเขาเยอะมากๆเลยอะ
เยอะยังไง
หนูว่ากว่า3,000รายการ
เฮ้ยเยอะไปไอ้ชิบหาย3,000รายการมึงทำโรงทานปะเนี่ย
แต่ว่าเราไปถามแบบ recommend ของทางร้านมาแล้วว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าค่ะ
อ่า
ก็คือสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้ว
โอเค
แปดอย่าง
8 อย่าง
น้อยไปนะจริงๆแล้ว
หนึ่งสอง
8 อย่าง
จริงต้องสั่งเยอะกว่านี้นะน้องบอลมันไม่เหมาะสมกับ CEO ที่ต้องมาเต็มโต๊ะ
เออ
เนี่ยโต๊ะยาวสี่สามโต๊ะเอาให้หมดนี้เลยเหรอ
อ๋อโอเคเดี๋ยวสั่งเพิ่มเดี๋ยวรอดูก่อน อันนี้ทุกคนคือเนื้อย่างนะคะแบบเหมือนเนื้อย่างที่ย่างไม่ค่อยสุกอ่ะพี่
ถึงเนื้อดูดีนะ
เรารสชาติมันแบบเหมือนกินนมอ่ะพี่ลอง
เฮ้ยปกติ
นมอะไรอ่ะ
พี่กินนมไม่ใกล้เคียงเลยนะอันเนี้ย
นั้นนมเมียหรือเปล่าพี่
อ๋อเฮ้ยสีดูดี หอม เฮ้ยดีนะเนี่ย
อร่อยเลย
ทำเป็นเล่น นั่นอย่างดีอันเนี้ย
อืมอร่อย
สุดใจว่ะเออ
ถูกใจไหม
เออสุดใจเนาะ
เริ่มสุดใจว่ะเริ่มสุดใจว่ะ
ใจถูกใจ หนูเอาจิ้มจุ่มลงเลยนะ
อ่ะตัดไป
มือนะ
ไข่ใส่ไปท้องฟองไหม เราเล่นก็ทักขึ้นหน่อยดิอ้าปากมาปอน เฮ้ยลงทุนหน่อยดิวะตอกตรงนี้ใส่ไปเลยเหรอมันก็ไม่แตกเลย
มีคนหนึ่งที่ไม่สนใจใครเลย
พี่เหรอ
ยอม
เออเฮียถ่ายไปเถอะ
เขาต้องใส่หมดไหมเนี่ย
ไม่ต้องดิเดี๋ยวมันล้น
โอ้ยอ๋อนี่เขาไม่ได้ใส่เป็นก้านใช่ไหมคะ
บอลไม่เป็นก็บอกดิบอลทำให้อ่ะพอแล้วพอแล้ว
อ่า
ฝามาปิดได้เลย ใส่ทีหลังเดี๋ยวมัน นิ่มหมด
หนูอยากลองสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะแป้งนมย่างน่าอีทมากไม้จุ่ม texture มันกรุบๆอ่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก
อย่างหิวเลยอ่ะ
ก็พี่ไปไหน
เฮ้ยอาหารเป็นพิษครับเมื่อคืนไปดิ้งกันมาแล้วกินไอ้มาม่าไอ้หม้อไฟเรียบร้อยเลย
สุด แต่อันนึงคือเห็นฝรั่งมันกินเยอะนะหนูว่ารสชาติเขาคือฝรั่งกินได้เป็นเผ็ดที่แบบงง
กลางๆ
แต่ปลาร้าเขาทำถึงมากเลยนะลองยัง ปลาร้าเด็ดมาก
ปึ๊บ โอ้โห
ได้ถ้วยกันยังคะอาวุธ
สวยงาม
เฮ้ยบอลมึงลีลาวะ
เออ
ลีลามากเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
แต่ยังไงวะ <laughs> อันนี้อร่อยมากเลยคือเนื้อมันแบบทั้งเด้งแล้วก็ความหอมของสมุนไพรปกติไม่ชอบกินจิ้มจุ่มนะมันมีความกรุบกรอบ
โอเค
น่องลาย
น่องลาย
พูดถึงน้องไหลน้องไหลนี่รักษาไงหาย
เป็นกรอบเลยน่ากิน
ไอ้เหี้ยไปขายของได้ไงวะ
น้ำจิ้มอร่อยบอล
ลองหนูต้องรอด
น้ำจิ้มอร่อยมันก็กินน้ำจิ้มไปอย่างเดียวเลยดีวะปอน
หรออร่อยอร่อยอุ้ยเนื้อเขากรึบอ่ะอันเนี้ยใครแห้งๆมานะตื่น
แต่อันนี้อร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยเลย
นี่มันไม่ต้องปรุงเลยนี่หว่า
ใช่
ถึงว่า
เออไม่ต้องปรุงเลย
คือรสชาติน้ำมันดี
หนูว่ามันเป็นเผ็ดที่แซ่บๆแต่ว่าไม่มากอ่ะ
ใช่ถ้าอยาก
กำลังดี
ถ้าคนที่แบบชอบรสจัดก็เติมอีกน้ำจิ้มที่เขาให้มาอีกนิดนึงอันนี้เนาะ
ใช่แต่หนูว่าดีโอเคแล้วสำหรับหนูที่กินเผ็ดน้อย
ลอง เอ้ยมาแล้วเฉาก๊วยนมสดปะ
อันนี้เรียกอะไร
นมสดครับ
ไม่มันดูจริงว่าพี่แต่ว่านี่คือเฉาก๊วยนมสดที่ไม่เหมือนที่อื่นดูสิ
สีดำใช่
เหมือนแบบเขาใส่นมแล้วผสมกับเฉาก๊วยที่แบบมันมีสีของเฉาก๊วยอ่ะ
ทำไมวะ ไม่ใช่นมเสียใช่
ไม่ใช่ แล้วดูกลิ่นนะไม่สีอ่ะพี่อันนี้เราก็มีน้ำตาลทรายแดงด้วยเขาบอกว่าเป็นเฉาก๊วยสูตรพิเศษของทางร้าน
อ๋อ
เฉาก๊วยนมหมา
นมอะไร
นมหมา
นมเมีย
นมเมียไม่ดำขนาดนี้ขาวจั๊ว
น่ากลัวที่บ้านบ้านนี้
ชิมได้ปะ
ชิมเลย
ขอนะ
อะไรไหนลองดิ
หอมดีว่ะอร่อยนะหวาน
ฮะ น้ำตาลทรายแดง
เฉาก๊วยหนึบ
ใส่น้ำตาลทรายแดง
โอเคแล้วก็วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ด้วยนี่ของเจ้าของร้านมาให้แล้วนะคะก็คือว่าสำหรับลูกค้าที่แคปคลิปนี้นะดูแล้วแคปมาแล้วก็มาโชว์ให้เจ้าหน้าที่ของทางร้านดูก็คือสามารถได้โปรโมชั่นซื้อเฉาก๊วย1ถ้วยได้ฟรีไปเลย 1 ถ้วย
แถมฟรีอีก
จำกัด1โต๊ะต่อ1สิทธิ์นะคะทุก
ใช่
คุ้ม
คน
แล้ว
สุดๆด้วยเท่าที่เห็นเนี่ย
ยิ่งกว่านี้ถ้วยเท่าไหร่นะ ราคา
อ๋อ
เดี๋ยวอินเสิร์ตแปะให้ว่าราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวใส่ราคาให้แล้วกัน
แปะตรงไหนไปตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคได้
ทวนอีกทีนึงก็คือว่าใครเห็นคลิปนี้ก็คือแคปหน้าจอไปเลยมาที่ร้านนะคะแล้วก็ยื่นให้เขาดูบอกว่ามาจาก Lunatales ก็รับไปเลยซื้อ1ถ้วยฟรี1ถ้วยสำหรับเฉาก๊วยนมสดนะคะ1โต๊ะต่อ1สิทธิ์เท่านั้นคลิปหน้าเราจะมีแจกอีกไหม
แจกแม่งทุกคลิปอ่ะเดี๋ยวให้หักเงินเดือนไอ้ปอนมันแจก
นี่ ไม่แจกแล้วค่ะคลิปหน้าไม่แจกแล้ว
อันนี้
ที่คิดว่าเลิศที่สุดสำหรับร้านนี้นะที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งก็คือตัวจิ้มจุ่มคือแบบแค่น้ำซุปมันก็ดีแล้วอะคือน้ำซุปว่าน้ำซุปมันอร่อยอย่างอื่นมันก็ดีไปหมดเนาะ
เนี่ยอร่อยว่ะ
เอออ่ะ
แต่ถ้าของหนูอะสามอย่างที่
อ่ะเลยเลย
หนูชอบเลยอะอันดับแรกคือจิ้มจุ่มเนื้อน่องลายอย่างที่พี่โอบอกมันอร่อยน้ำซุปคือเลิศใครแท้งๆมาก็คือตื่นอันที่สองที่ชอบเป็น
อ่า อ่า
recommend เหมือนกันก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนอันนี้ก็แซ่บจัดจ้านถือว่าชอบ
อ่า อืม
และอันดับสามที่ชอบเหมือนกันอีกละไม่มีตัดใจกินกันไม่ลงกันสามอย่างนี้ก็คือนะเหล่าปลาร้ากุ้งสดแซลมอนจะบอกว่าปลาร้าเขาทำถึงมากปลาร้าเขานัวแซ่บ
อืม ก็ดูจากหน้าก็คือชอบกินปลาร้านะแต่แบบเชื่อได้เชื่อปอนได้
ปกติกินแล้วคันคอนะเนี่ยแต่วันนี้
ปกติที่กินปลาร้าหมักเองนะ
ปกติกินปลาร้าหมักเอง
ก็นั่นแหละค่ะก็สำหรับใครที่ชอบเนาะก็ชอบกินอาหารอีสานจิ้มจุ่มค่ะแล้วก็อยู่แถวๆทองหล่อฝากร้านแซ่บสุดใจไว้คิดว่าน่าจะเหมาะกับการพาเพื่อนฝรั่งพาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมาทานด้วยเนาะเพราะว่าไม่ได้แบบว่าบ้านแบบสไตล์แบบถ้าเป็นคนที่ชอบกินแบบถ้าส้มตำแบบนัวคักสุดๆเลยอะไรเงี้ยแบบเพื่อนๆฝรั่งบางท่านอาจจะทานไม่สะดวกอะไรเงี้ยแต่ร้านนี้ก็คือว่าน่าจะเป็นร้านที่ฝรั่งทานได้ทานดีด้วยแล้วก็อาหารราคาไม่แพงเนาะ
อืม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 
อืมเนาะ
กินอิ่มแล้วแซ่บๆจบด้วยเฉาก๊วยนมสดโปรโมชั่น1แถม1ก็ยังไงฝาก
ค่ะ
ขโมยอะไร
แคปนะคะมาอุดหนุนร้านเขาด้วยเนาะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณดูแล้วก็ตามมากินกันนะคะ
นะ กดตับตะไคร้
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กด กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แล้วก็คอมเมนต์มาถ้าเกิดอยากใครอยากมีร้านเด็ดๆอยากให้ไปกินที่ไหนอะบอกมาได้เลยคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
แล้วมาเจอเฉาก๊วยกันโคตรอร่อยจริง
อันนี้คือไม่จบไปเฉาก๊วยว่ะโอเค
ติดใจเฉาก๊วยเหลือเกินอะ
อันนี้ร้านส้มตำนะพี่ขายเฉาก๊วยไม่หยุดเลย
เออ ติดใจเฉาก๊วยเหลือเกินอะ
แล้วปรากฏว่าทุกคนมากินเฉาก๊วยอย่างเดียวทำไมวะเนี่ย
อร่อยชอบ สายหวานสายหวานวันนี้เป็นสายหวานชอบ